อาบาการแสดงของนายปริญญานะครับรับบทบาทเป็นหญิงแก้วนะครับ ซึ่งเป็นมเหสี ของพระเจ้าเสือนะครับบัดนี้รู้ข่าวแล้วว่าพระสวามีนั้นได้มีเรื่องกับวังหลังนะครับ ไปเตือนน้องชายแต่น้องชายที่จะฆ่าก็เลยสวนดาบไปนะครับ ทำให้เกิด เสียชีวิตทราบความถึงพระเพทราชาผู้เป็นพ่อนะครับทรงกิ้วและหัวใจวายตาย
โอ้ เอ่ยสำเนียง เสียงร้อง อีกทั้ง ทำนองดนตรี เมื่อออกมาหน้า เวที ต้องทำให้มีคุณค่า ไม่ว่าจะเหนื่อย แค่ ไหน ขอเพียงแค่ใจ สมหวัง ถึงแม้จะดัง หรือไม่ดัง ขอเพียงท่านยัง ถามหา ฝากนางเอกหน้า หอมแก้ม ที่ชื่อ ว่าแอม ปริญญา ในบัดนี้ ราชบุตรวังหลัง ได้มีการใส่ร้ายพระเจ้าเสือ ทำให้ทุกคน เกิดความเข้าใจผิด มิหนำซ้ำ เรื่องนี้เรื่องทางหูพระเชษฐราชา ทำให้พระองค์นี้ต้องตรอมใจตาย แต่เดี๋ยวนี้พระเจ้าเสือ ไม่เคยว่าขานการเมือง เอาแต่เมาเหล้า อยู่ที่ท้ายหมู่บ้าน วันนี้ตั้งใจแล้ว หากแม้ว่าเราไม่ทำอะไรสักอย่าง บ้านเมืองของเราจะต้องล่มจมเป็นแน่ กราบผู้ฟังนั่งชม รื่นรมสมปรารถนา ช่วยเป็นสื่อเป็นเสียง ขอเพียงแค่ความหันษา มาลัยน้ำใจที่ท่านให้มา คือความศรัทธา เหนือกว่าสิ่งใด ได้มาพบสบตา ก็พา ให้ชุ่มช้ำใจ ถ้าหากชีวิตสมหวัง พ้นทางสว่างสวัย ไม่ลืมแฟนๆที่ตามแขวนมาลัยถึงนานเพียงใด จะไม่ นายแน่
ครับรู้ดีว่าสามีนะครับอยู่บ้านของเจ้า